007 No Time to Die เป็นเรื่องราวของเจมส์ บอนด์ที่กำลังสนุกไปกับชีวิตอันเงียบสงบในจาเมกา แต่ช่วงเวลาพักผ่อนนั้นเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ เพราะเฟลิกซ์ เทเลอร์ เพื่อนเก่าจาก CIA มาขอให้เขาช่วยทำงาน เป้าหมายก็คือช่วยชีวิตนักวิทยาศาสตร์ที่ถูกลักพาตัวไป ซึ่งเหตุการณ์นี้ดูเลวร้ายกว่าที่คิด บอนด์ต้องเข้าไปเผชิญหน้ากับศัตรูที่ลึกลับ ที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่สุดอันตรายเป็นอาวุธ โดยเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันได้กับ 007 No Time to Die พยัคฆ์ร้าย ฝ่าเวลามรณะ โดยเรื่องราวของหนังได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเมเดลีนในวัยเด็ก อาศัยอยู่กับแม่ของเธอ ในขณะที่เมเดลีนนั่งเล่นอยู่นั้น แม่ของเธอเรียกไปหาและให้ป้อนยากับเธอ ในตอนนั้นเอง เมเดลีนเจอใครบางคนอยู่นอกบ้าน เธอจึงรีบวิ่งไปซ่อนตัว ในขณะที่ซ่อนตัวอยู่นั้น ชายคนดังกล่าวที่ชื่อว่าซาฟิน เดินมาหาแม่ของเมเดลีนและถามหาสามีของเธอ เขาบอกว่าสามีของคุณฆ่าครอบครัวเขาทั้งหมด แม่ของเมเดลินได้แต่ขอโทษ แต่ซาฟินก็ฆ่าแม่ของเมเดลิน ตายในที่สุด ซาฟินได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ในชั้นบน เขาจึงขึ้นมาดู ในขณะที่ซาฟินเผลอ เมเดลินก็ยิงใส่ซาฟินไปหลายนัด จนซาฟินสลบล้มลงไป เมเดลินจึงย้ายศพออกมานอกบ้าน แล้วทันใดนั้นเอง ซาฟินก็ฟื้นขึ้นมา เมเดลินจึงรีบวิ่งหนีไปในทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็ง แล้วทันใดนั้น น้ำแข็งในทะเลสาบก็แตกออกมา เธอจึงตกลงไป และร้องขอความช่วยเหลือ ซาฟินที่เดินเข้ามาเห็นดังนั้น จึงยิงแผ่นน้ำแข็งแล้วช่วยเหลือเธอออกมา ตัดภาพมาในปัจจุบัน เมเดลีนที่กำลังเที่ยวอยู่กับเจมส์ เจมส์จึงพาเมเดลีนมาเที่ยวนอกเมือง แล้วเขาก็พักที่โรงแรมซึ่งในคืนนั้นเอง เมเดลีนบอกว่าถ้าเจมส์ลืมเรื่องราวทั้งหมดในอดีต เธอจะบอกความลับของเธอทั้งหมด เจมส์จึงรับปาก และเช้าวันต่อมานั่นเอง เจมส์ก็เดินทางไปยังสุสาน ซึ่งเขาได้ไปเคารพหลุมศพของเวสเบอร์ลิน ขณะที่เขาดูหลุมศพอยู่นั้น เจมส์จึงหยิบของชิ้นหนึ่งขึ้นมาแล้วทันใดนั้นเอง เขาก็ฉุกคิดอะไรได้ ก็เกิดระเบิดขึ้นตรงหน้าของเจมส์ เจมส์ถูกแรงระเบิดกระเด็นออกมา เจมส์ที่ฟื้นขึ้นมาก็รีบวิ่งไปหาเด็กที่กำลังเดินเข้ามาที่สุสาน แต่เด็กคนดังกล่าววิ่งหนีเจมส์ เจมส์จึงรีบวิ่งตามไปแล้วทันใดนั้นเอง ตรงหน้าของเขาก็มีรถยนต์ขับเข้ามา ซึ่งเป็นรถยนต์ที่รถยิงมาที่เจมส์ เจมส์จึงกระโดดลงสะพานไปเพื่อหนีการตามล่า เจมส์หนีไปเรื่อยๆ จนเขาได้ปะทะกับไซคลอปลูกน้องของซาฟิน เจมส์พยายามจัดการกับไซคลอปแล้วหนีไปได้ ซึ่งไซคลอปบอกว่าโบรเฟตฝากมาบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเมเดลีน เพราะเป็นคนของสเปกเตอร์ โดยหลังจากนั้นเจมส์ก็รีบกลับมาหาเมเดลินและถามว่าทำไมพวกสเปกเตอร์ถึงรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ เขาสงสัยในตัวเมเดลินเป็นอย่างมาก เจมส์จึงขับรถนำเมเดลินหนีออกมาในขณะที่ขับรถหนีอยู่นั้น ไซคลอปและลูกน้องยังคงตามไล่ล่าทั้งสองอยู่มาเรื่อยๆ จนเจมส์จนมุม เขาจึงใช้ปืนกลในรถยิงใส่ลูกน้องของไซคลอปเสียชีวิตทั้งหมด แล้วขับรถหนีออกมาได้แล้วส่งเมเดลินที่สถานีรถไฟ ก่อนที่จะจากลากัน เมเดลินถามเจมส์ว่าจะได้เจอกันอีกไหม เจมส์จึงตอบว่าเราจะไม่มีวันได้เจอกันอีก เมเดลินจูบไปที่ท้องของเธอ แล้วก็รถไฟก็ออกทั้งสองจึงแยกจากกัน เวลาได้ล่วงเลยผ่านไปถึง 5 ปี โอบูเชฟ นักวิจัยในองค์กรหนึ่งได้รับสายจากใครบางคน ปลายสายบอกให้โอบูเชฟทำตามที่คนกำลังบุกเข้ามาที่ห้องบอกทั้งหมด แล้วเขาจะรอดชีวิต โอบูเชฟจึงคัดลอกข้อมูลทั้งหมดใส่ใน USB แล้วทันใดนั้นเอง ไซคลอปพร้อมด้วยลูกน้องก็บุกเข้ามา แล้วจับนักวิจัยทั้งหมด โอบูเชฟถูกไซคลอปสั่งให้ไปเอาอาวุธบางอย่าง โอบูเชฟจึงนำไปที่ห้องเก็บอาวุธของเฮราคลีส อาวุธชีวภาพที่สามารถทำลายล้างมนุษย์ได้ หลังจากนั้นไซคลอปจึงนำตัวโอบูเชฟหนีไปด้วย ตัดภาพมาที่ทางด้านเอ็มผู้นำหน่วย MI6 ได้รับข่าวข้อมูลทั้งหมดจากการปล้นโปรเจกต์เฮราคลีส เขาจึงสั่งให้เลขาไปตามตัวเจมส์มา ทางด้านเจมส์นั่นเองเขาได้ใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบในเกาะแห่งหนึ่ง ในวันนั้นเอง เจมส์ได้ขับรถเข้ามาในเมืองและได้เจอกับเฟลิกซ์เพื่อนร่วมงานเก่าของเจมส์ เฟลิกซ์ได้แนะนำให้รู้จักกับโลแกน คนจากกระทรวงต่างประเทศ ทั้งสามจึงได้นั่งคุยกันในบาร์แห่งหนึ่ง เฟลิกซ์ถามเจมส์ว่าเขาอยากจะให้เจมส์ไปตามจับตัวโอบูเชฟมา เพราะโอบูเชฟหนีไปพร้อมด้วยงานวิจัยบางอย่าง แต่เจมส์ไม่เอาด้วย เพราะเขาเกษียณจากการเป็นสายลับแล้ว เจมส์จึงออกมาในขณะที่เขาขับรถกลับนั้น เขาพบว่ารถสตาร์ทไม่ติด มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา เธอถามว่าให้ไปส่งไหม เจมส์จึงให้เธอมาส่งที่บ้าน และเมื่อทั้งสองมาถึงบ้านของเจมส์แล้ว ผู้หญิงคนดังกล่าวก็เข้ามาในห้องของเจมส์แล้วแนะนำตัวว่าเธอชื่อว่าโนมิ เป็นสายลับ 007 คนใหม่ เธอบอกกับเจมส์ว่าอย่ามายุ่งเรื่องของโอบูเชฟ แล้วเธอก็เดินจากไป ภาพได้ตัดกลับมาในเช้าอีกวัน เจมส์ได้โทรหาเอ็มเพื่อสอบถามเรื่องที่มีงานวิจัยถูกขโมยไป แต่เอ็มบอกให้เจมส์อย่ามายุ่งกับเรื่องนี้ เจมส์สงสัยว่าทำไม CIA กับ MI6 ถึงไม่ร่วมมือกันทำงาน เจมส์จึงโทรหาเฟลิกซ์และบอกว่าเขาจะรับงานนี้เอง เฟลิกซ์จึงให้เจมส์ไปเจอกับสายลับของเขาที่คิวบา เจมส์จึงเดินทางไปที่คิวบาในทันที และเมื่อไปถึงคิวบาเขาได้เจอกับโนมิเช่นกัน เจมส์ได้แต่ทักทายและเดินทางไปพบกับสายลับ ซึ่งสายลับที่เจมส์จะไปพบนั้น เธอชื่อว่าพาโลมา เธอเตรียมสูทให้เจมส์มาเปลี่ยน หลังจากที่เจมส์เปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้ว พาโลมาจึงนำเจมส์ไปที่งานเลี้ยงของเหล่าสเปกเตอร์ ทั้งสองได้ออกตามหาโอบูเชฟ ซึ่งในตอนนั้นโอบูเชฟได้นั่งอยู่กับไซคลอปและเขาได้ติดตั้งอาวุธเฮราคลิส แต่โอบูเชฟได้แอบสลับสารเคมีในนั้น ไซคลอปไม่รู้เรื่อง ได้นำอาวุธเฮราคลิสไปติดตั้ง ทางด้านเจมส์และพาโมล่า ทั้งสองได้เดินตามหาโอบูเชฟ จนเจอกับโอบูเชฟที่เดินลงมา ขณะที่เจมส์จะจับตัวเขาพบว่าโบรเฟตพูดผ่านดวงตาอัจฉริยะว่า ยินดีต้อนรับเจมส์กลับมาเจออริเก่าอีก ทันใดนั้นเอง มีของเหลวพุ่งออกมาจากหัวดับเพลิง ทำให้สมาชิกของเหล่าสเปกเตอร์ทุกคนภายในงานเกิดอาการประหลาด มีเลือดไหลออกจากทุกรูทวารและก็เสียชีวิตทั้งหมด เจมส์ตกใจเป็นอย่างมากกับภาพตรงหน้า เขาจึงรีบไปจับตัวโอบูเชฟ แต่โนมิเข้ามาขัดจังหวะ แล้วลักพาตัวโอบูเชฟไป เจมส์และพาโมล่าช่วยกันต่อสู้กับพวกสเปกเตอร์ที่ยังรอดชีวิตอยู่ แล้วชิงตัวโอบูเชฟจากโนมิได้สำเร็จ ทั้งสองจึงนำโอบูเชฟหนีออกมา แต่พาโมล่ามีหน้าที่ส่งเจมส์แค่นี้ เธอจึงแยกกับเจมส์ เจมส์จึงนำตัวโอบูเชฟขึ้นเครื่องบินที่จอดอยู่ แล้วหนีออกมาได้ โดยหลังจากนั้นเจมส์ได้นำโอบูเชฟมายังแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเล แล้วมาเจอกับเฟรลิกและโนแลน เจมส์ได้เค้นถามโอบูเชฟว่าทำไมเขาถึงไม่ถูกฆ่า ทำไมถึงเป็นพวกสเปกเตอร์ที่ถูกฆ่า โนแลนจึงบอกว่าเจมส์ถามมากเกินไปแล้ว โอบูเชฟบอกว่ามีคนอยากได้อาวุธนี้แล้วมองไปที่โนแลน โนแลนจึงยิงไปที่เฟรลิกจนเขาตกลงไปชั้นล่าง เจมส์เข้าต่อสู้กับโนแลน ทั้งสองต่อสู้กันไปมาจนโนแลนผลักเจมส์ตกลงมาชั้นล่างเช่นกัน โนแลนได้ล็อกประตูและนำโอบูเชฟหนีออกมา ทันใดนั้นเอง ระเบิดที่โนแลนวางเอาไว้ก็เกิดระเบิดขึ้น ทางด้านเจมส์และเฟลิก เจมส์เห็นสภาพแผลของเฟลิกแล้ว บอกให้กดปากแผลไว้ แต่เมื่อเกิดระเบิดขึ้น เฟลิกรับแรงกระแทกระเบิดไปเต็มๆ ทำให้เขาเสียชีวิตในที่สุด แล้วเจมส์จึงหนีออกมา หลังจากเหตุการณ์นั้น เจมส์ก็เดินทางมาพบกับเอ็ม ซึ่งโนมิได้อยู่ในสำนักงานด้วยและตามเข้ามาด้วย แต่เอ็มให้เจมส์เข้าพบได้คนเดียว เจมส์บอกกับเอ็มว่าทำไมเอ็มถึงคิดจะประดิษฐ์อาวุธที่อันตรายอย่างนี้ขึ้นมา เอ็มตอบกลับไปว่าตอนแรกเขาไม่คิดว่าโปรเจกต์นี้จะใช้ในด้านฆ่าคนได้ และเจมส์ไม่มีสิทธิ์มาต่อว่าเขา เจมส์จึงโมโหและบอกว่าเฟลิกซ์เสียชีวิตแล้ว เอ็มกล่าวเสียใจด้วย มีอะไรให้ช่วยไหม เจมส์จึงขอร้องให้เขาไปพบกับโบรเฟตแต่เอ็มปฏิเสธ เจมส์จึงออกมา และเมื่อโนมิเข้ามาพบกับเอ็ม เอ็มสั่งให้โนมิไปตรวจสอบโบรเฟตในเรือนจำให้ทุกซอกทุกมุม โนมิจึงไปทำงานนี้ โดยก่อนหน้าที่เจมส์จะออกจากสำนักงาน มันนี่เพนนี เลขาของเอ็มเรียกเจมส์เข้ามาและจะพาเขาไปยังที่ที่หนึ่ง มันนี่เพนนีจึงนำเจมส์มาพบกับคิว แฮกเกอร์ที่ทำงานร่วมกับเอ็ม เจมส์ขอให้คิวช่วยเปิดดูข้อมูลใน USB ให้เขาหน่อย ซึ่งเจมส์ได้มาตอนที่จับตัวโอบูเซฟ ซึ่งคิวเปิดดูข้อมูลทั้งหมดและพบว่าเป็น DNA ของทุกคนในกลุ่มสเปกเตอร์ เจมส์จึงบอกให้คิวเปิดดูข้อมูลที่ล็อกรหัสไว้ และเมื่อเปิดข้อมูลก็พบว่าเป็น DNA ของคนทั้งโลก เจมส์จึงหาทางทำอะไรสักอย่างเพื่อหยุดยั้งกับเรื่องนี้ให้ได้ ตัดภาพกลับมาที่เมเดลิน เธอมาทำงานตามปกติ ซึ่งในวันนี้เธอพบคนไข้คนหนึ่งท่าทางแปลกๆ และเมื่อคุยกันไม่ได้สักพัก คนไข้จึงให้เมเดลินเปิดดูกล้องที่เขานำมา ก็พบว่าเป็นหน้ากากที่เธอเคยยิงคนที่ฆ่าแม่ของเธอ ซึ่งเธอจึงรู้ทันทีว่าชายที่นั่งตรงหน้าก็คือซาฟิน ซาฟินขอให้เธอทำงานบางอย่างให้กับเขา ถ้าไม่ทำตาม เขาจะฆ่าคนที่เธอรักในทันที เมเดลินจึงยอมทำตามแต่โดยดี ภาพตัดกลับมาที่เจมส์อีกครั้งที่ออกไปพบกับเอ็มข้างนอก ในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้น แทนเนอร์ ผู้ช่วยของเอ็มก็ตามทั้งสองไปดูข้อมูลอะไรบางอย่าง เอ็มและเจมส์กลับมาที่ออฟฟิศ ซึ่งมีคิวและโนมิอยู่ในห้องแล้ว คิวเปิดให้ดูข้อมูลที่เขาได้รับมาจากโปรเจกต์เฮราคลิส คือการใช้นาโนเทคโนโลยีแทรกซึมเข้าไปในเส้นเลือด แล้วทำลาย DNA ที่ได้เข้ารหัสไว้ ซึ่งจะเห็นได้จากงานเลี้ยงของกลุ่มสเปกเตอร์ ที่มีแต่คนแค่เหล่าสเปกเตอร์เท่านั้นที่ตาย เพราะผู้ใช้งานระบุ DNA ใช้เฉพาะกลุ่มเท่านั้น เอ็มจึงสั่งให้นามิไปหาตัวโอบูเชฟมาให้ได้ ส่วนที่เหลือก็ไปพบกับโบรเฟตกัน และเมื่อออกจากห้อง เจมส์บอกกับโนมิว่าให้ตามหาคนที่ชื่อว่าโนแลน เคยทำงานกระทรวงการต่างประเทศ ก็จะหาตัวโอบูเชฟเจอ ในวันต่อมา เจมส์ เอ็ม โนมิ และแทนเนอร์ ก็เดินทางมายังเรือนจำที่ขังโบรเฟตไว้ ซึ่งการเข้าพบครั้งนี้ต้องใช้นักจิตวิทยาอย่างเมเดลินเข้าพบด้วย แต่ก่อนเจอกันทั้งหมด เมเดลินใช้น้ำหอมที่ได้มาจากซาฟินฉีดเข้าที่ข้อมือ แล้วเจอกับพวกเจมส์ เจมส์และเมเดลินจึงพาเข้าไปพบโบรเฟต แต่เมเดลินรู้สึกกลัวมากๆ เธอจึงคิดจะออกจากห้อง แต่เจมส์จับมือเธอไว้และถามว่าจะไปไหน เธอจึงตอบว่าเธออยากจะกลับบ้านแล้ว เขาจึงให้เมเดลินออกไป และเมื่อเจมส์ได้เจอกับโบรเฟต โบรเฟตก็พูดกวนเจมส์ เจมส์จึงถามดีๆว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมด แต่โบรเฟตพูดเรื่องราวไปสะกิดต่อมเจมส์ ในระหว่างนั้นเอง โนมิรับสายจากคิวให้เข้ามาพบ เพราะเจอตัวโนแลนแล้ว เธอจึงออกไปก่อน เจมส์ที่โมโหเรื่องที่โบรเฟตพูด เขาเข้าไปบีบคอจนโบรเฟตหายใจไม่ออก แต่แทนเนอร์เข้ามาห้ามไว้ก่อน ในขณะที่ทั้งสองจะออกจากห้อง พวกเขาก็พบว่าโบเฟตเสียชีวิตแล้ว เจมส์จึงเข้าไปพบกับคิวและโนมิ ซึ่งคิวพบว่าที่มือของเจมส์มี DNA ที่ใช้ฆ่าโบเฟตซึ่งเจมส์นึกขึ้นได้ว่าเขาจับมือกับเมเดลิน โนมิจึงถามว่ารู้ไหมว่าเมเดลินอยู่ที่ไหน เจมส์ก็ตอบว่าไม่รู้ แล้วเขาก็เดินออกมา หลังจากนั้นเจมส์ก็เดินทางมาพบกับเมเดลิน ในขณะที่ทั้งสองจูบกันอยู่นั้น เด็กหญิงคนหนึ่งก็เข้ามาขัด เมเดลินจึงแนะนำว่าเด็กคนนี้ชื่อมาทิว เธอจึงส่งลูกเข้านอนและบอกกับเจมส์ว่านี่ไม่ใช่ลูกของคุณหรอก หลังจากนั้นเมเดลินก็นำเจมส์มายังห้องลับ ซึ่งเธอให้เจมส์ดูข้อมูลที่พ่อของเธอหาไว้ ซึ่งเป็นข้อมูลของกลุ่มสเปกเตอร์ และพ่อของเธอได้รับคำสั่งให้ฆ่าครอบครัวครอบครัวหนึ่ง แต่เหลือเด็กชายรอดไปได้ จนเด็กชายคนดังกล่าวเติบโตขึ้นมาแล้วมาฆ่าแม่ของเธอ ซึ่งชายคนดังกล่าวก็ชื่อว่าซาฟิน ครอบครัวของซาฟินมีเกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งพบว่าเป็นโรงงานเก่า เจมส์จึงรีบโทรหาคิวและบอกให้หาพิกัดเกาะดังกล่าว รวมถึงหาตัวซาฟินให้ด้วย ในเช้าวันถัดมา เจมส์ที่ตื่นขึ้นมาเพราะมาทิวเข้ามาปลุก เจมส์จึงนำอาหารเช้ามาให้มาทิวทาน ช่วงสายวันนั้น เอ็มได้รับสายจากเจมส์ เจมส์ถามว่าตามล่าตัวโนแลนไปถึงไหนแล้ว เอ็มจึงส่งพิกัดที่ตามล่าตัวโนแลนให้กับเจมส์ และเมื่อเจมส์ดูพิกัดก็พบว่าเป็นที่ที่พวกเขาอยู่ในตอนนี้ เจมส์จึงบอกให้มาเดลินและมาทิวไปเก็บของ ทั้งสามจึงขับรถหนีออกมา ในขณะที่ขับรถอยู่นั้น มีกลุ่มชายฉกรรจ์ขับรถตามล่าพวกเจมส์อยู่ เจมส์ก็ขับรถเข้าไปในป่าแล้วให้เมทิวและมาเดลินแอบที่บ้านร้างหลังหนึ่ง เจมส์ก็ออกไปฆ่าพวกโนแลนทั้งหมด จนเขาเจอกับโนแลน โนแลนโมโหตัวเองที่จัดการเจมส์ไม่ได้ เจมส์จึงฆ่าโนแลนเสียชีวิต แล้วทันใดนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น และเมื่อไปที่บ้านร้างเขาก็พบกับว่าเมเดลินและมาทิวได้หายตัวไป ซึ่งซาฟินเป็นคนจับพวกเธอไปนั่นเอง เมเดลินและมาทิวถูกนำตัวมายังเกาะของซาฟิน ในระหว่างที่ซาฟินให้ดูสวนดอกไม้พิษอยู่นั้น เขาเจ็บเมเดลินและลูกสาวของเธอแยกจากกัน ทางด้านเจมส์เขาไปพบกับโนมิและคิว ทั้งสามขึ้นเครื่องบินของกองทัพเพื่อทำภารกิจบุกเข้าไปยังเกาะของซาฟิน ซึ่งมีเจมส์และโนมิลงไปปฏิบัติการ ส่วนคิวเป็นคนจ่ายข้อมูลให้ เจมส์และโนมิใช้เครื่องบินบินลงไปยังเกาะ ซึ่งไม่ถูกเรดาร์ตรวจพบ เพราะทั้งสองดำน้ำลงไปโผล่ที่เกาะนั่นเอง เจมส์และโนมิก็เข้าไปสำรวจโรงงานดังกล่าวก็พบว่าเป็นโรงงานผลิตยาพิษ ทั้งสองเข้าไปยังห้องแลบและจับนักวิจัยไว้ได้ทั้งหมด ในขณะที่ติดระเบิดอยู่นั้น ซาฟินก็เรียกให้เจมส์ไปพบกับเขาเพียงแค่คนเดียว เจมส์จึงฝากให้โนมิจัดการต่อ ทางด้านเมเดลินที่ถูกจับขังเอาไว้ เธอจึงฉวยโอกาสที่ไซคลอปเสิร์ฟน้ำให้กับเธอราดน้ำใส่แล้วหนีออกมาได้ ทางด้านเจมส์เอง เขาก็ไปพบกับซาฟินที่นั่งรออยู่ ซึ่งซาฟินนั่งอยู่กับมาทิว เขาถามเจมส์ว่าเด็กหญิงคนนี้คือลูกสาวของเจมส์ เจมส์จึงทำทุกทางเพื่อให้ซาฟินไว้ชีวิตลูกสาวของเขา ในขณะที่เจมส์ก้มลงเพื่อขอโทษซาฟิน ทันใดนั้นเอง เจมส์ก็หยิบปืนที่ซ่อนเอาไว้ยิงขึ้นมาและยิงไปที่ลูกน้องของซาฟิน แต่ซาฟินก็หนีไปพร้อมกับมาทิวโดยใช้ลิฟต์ในทันที เมเดลินวิ่งมาที่ห้องดังกล่าวและพบกับเจมส์ ทั้งสองจึงออกตามหามาทิวด้วยกัน ตัดภาพมาที่ทางด้านซาฟิน เขาได้รับสายรายงานจากลูกน้องว่ามีลูกค้ามาพบ ซาฟินที่อุ้มมาทิวอยู่นั้น เธอถูกกัดแขนและเขาจึงวางมาทิวลงและปล่อยตัวมาทิวไป ตัดภาพมาที่ทางด้านเจมส์และมาเดลิน ทั้งสองฆ่าเหล่าลูกน้องของซาฟินไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ดีๆ มาทิวที่แอบอยู่ใต้โต๊ะก็เรียกทั้งสอง เจมส์และมาทิวดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เจอลูกสาวอีกครั้ง ทั้งสามก็บุกไปเรื่อยๆ จนได้เจอกับโนมิ โนมิฆ่าโอบูเชฟไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งสี่จึงเข้ามายังเรือกู้ภัย ซึ่งเจมส์ได้บอกให้ทั้งสามไปก่อน เขาต้องทำลายโรงงานนี้ทิ้ง ก่อนทั้งสามจะออกเรือ เจมส์ได้กลับเข้ามาในโรงงานและถามกับคิวว่าห้องควบคุมโรงงานอยู่ที่ไหน คิวจึงบอกเส้นทาง จนเจมส์เจอกับห้องควบคุม เขาได้ทำการเปิดทุกประตูแล้วสั่งให้คิวสั่งให้ถอนกองทัพเรือยิงใส่ missile ในโรงงานนี้ คิวขอคำอนุมัติจากเอ็ม เอ็มจึงสั่งให้นายพลเรือยิง missile ใส่โรงงานดังกล่าว ซึ่งต้องใช้เวลา 11 นาที กว่าจะปะทะเป้าหมาย เจมส์จึงรีบหนีออกมา แต่อยู่ดีๆ ประตูโรงงานก็ปิดอีกครั้ง เจมส์จึงรู้ว่าเป็นฝีมือของซาฟิน เจมส์ก็ไปยังสวนดอกไม้พิษและได้เจอกับซาฟิน ทั้งสองก็เกิดการต่อสู้กัน ซาฟินยิงใส่เจมส์หลายนัด แต่เจมส์ก็ฮึดสู้จนสามารถฆ่าซาฟินได้สำเร็จ แต่ก่อนจะเสียชีวิต ซาฟินได้สาดสาร DNA ใส่เจมส์ ถ้าเจมส์เข้าใกล้เมเดลิน และมาทิวทั้งสองจะเสียชีวิตทันที เหมือนกับที่โบรเฟต เจมส์จึงรีบกลับไปที่ห้องควบคุมแล้วเปิดประตูโรงงานทั้งหมด หลังจากนั้นเขาก็รู้ว่าหนีออกไปได้ ก็อยู่กับเมเดลินและลูกสาวตัวเองไม่ได้ เขาจึงขอให้คิวต่อสายเมเดลินให้ และเมื่อเมเดลินได้รับสายจากเจมส์ เจมส์ได้กล่าวบอกลา แล้วบอกให้เลี้ยงดูมาทิวให้ดี แล้วทันใดนั้นเอง missile ทั้งหมดก็ปะทะเป้าหมาย โรงงานระเบิดอย่างแหลกละเอียด โดยหลังจากการจากไปของเจมส์ พวกเอ็มได้รำลึกถึงการจากไปของเขา ส่วนเมเดลิน เธอขับรถมากับมาทิว และได้เล่าเรื่องราวของชายที่ชื่อว่าเจมส์ บอนด์